สวัสดีค่ะ พบกับสาวบ้านโนนกับช่องสาวบ้านโนน Channel ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ให้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันป๋าและสอนวิธีกู้เงินจากแอปพลิเคชันกันนะคะ หลายท่านคงเคยได้ยินแอปพลิเคชันป๋าแอปที่สามารถยืมเงินได้ ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการเงินสด เงินด่วน ไม่อยากสมัครผ่านกระบวนการที่ซับซ้อน จึงต้องหันมาพึ่งแอปพลิเคชันนี้กันนะคะ วันนี้จึงอยากมารีวิวแอปเงินสดอย่างป๋ามีอะไรพิเศษสำหรับคนที่ต้องการยืมเงินออนไลน์บ้างและเป็นการแนะนำวิธีการใช้งานสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยได้ใช้แอปพลิเคชันนี้มาก่อน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันป๋ากันก่อนนะคะ แอปพลิเคชันป๋าคือแอปให้ยืมเงิน เป็นแอปพลิเคชันที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่ต้องการเงินสด กู้ยืม หรือสินเชื่ออื่นๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ ที่นำทัพโดยคุณธนวัฒน์ เลิศวัฒนารักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริษัท J Ventures ด้วยการนำเสนอจุดยืนอย่างเป็นเอกลักษณ์อย่างป๋าที่แสดงถึงการมอบสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ใช้บริการแบบไม่อั้น ซึ่งในจุดนี้เรามองว่าเป็นสิ่งที่ชูความพิเศษของแอปให้ยืมเงินนี้พอสมควร เพราะนอกจากจะมีจุดสนใจจากผู้ใช้บริการแล้ว ยังใช้พื้นที่ในการสร้างความพึงพอใจด้วยตัวเลือกด้านสินเชื่อที่หลากหลายอีกด้วยนะคะ สินเชื่อของป๋าและค่าธรรมเนียมในการให้บริการเป็นอย่างไรบ้าง ท่านสามารถยืมเงินผ่านแอปป๋าโดยเลือกบริการที่เหมาะสมกับท่านมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นมุมมองในแง่ วงเงิน ระยะเวลาผ่อนชำระ ความสามารถในการผ่อน อัตราดอกเบี้ย หรือแม้แต่กระทั่งค่าธรรมเนียมในการกู้ เพื่อที่จะทำให้ท่านได้รับเงินอย่างเหมาะสม และตรงกับความต้องการของท่าน โดยที่จะต้องอยู่บนพื้นฐานความสามารถในการผ่อนชำระ โดยการยืมเงินผ่านแอปป๋าจะมีตัวเลือกและฟังก์ชันการใช้งานดังต่อไปนี้ค่ะ 1. สินเชื่อ J-Money วงเงินสูงสุด 500,000 บาท ดอกเบี้ย 28% ค่าธรรมเนียมการกู้ 0 บาท 2. สินเชื่อ J-Money ลดแลกเงินวงเงินสูงสุดถึง 1 ล้านบาท ดอกเบี้ย 9% ค่าธรรมเนียมการกู้ 0 บาท 3. สินเชื่อ J-Rorit วงเงินสูงสุด 5,000 บาท ดอกเบี้ย 15% ค่าธรรมเนียมในการกู้ 30 บาท สำหรับวิธีใช้งานและวิธีสมัครสินเชื่อกู้เงินจากแอปป๋านะคะ ขั้นตอนแรกเลยให้เราไปที่ Play Store จากนั้นพิมพ์คำว่าแอปป๋า กดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปพลิเคชันยืมเงินแอปป๋าขึ้นมา จากนั้นกดลงทะเบียนเพื่อใช้งานแอปป๋าโดยการใส่เบอร์โทรศัพท์เมื่อได้รับข้อความ SMS ให้กรอกรหัส OTP แล้วเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะเข้าสู่การเลือกยืมเงินหรือสินเชื่อที่เราต้องการ ให้เราเลือกสินเชื่อที่เราต้องการว่าสามารถกู้และผ่อนชำระไหวจากนั้น ให้ กดสมัครสินเชื่อและกรอกข้อมูลและยื่นเอกสารดังต่อไปนี้นะคะ 1. ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน 2. รูปถ่ายคู่กับบัตรประจำตัวประชาชน 3. หน้าแรกของสมุดบัญชีและสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดให้เรียบร้อย 4. จากนั้นคลิกส่งแล้วรอผลการอนุมัติได้เลย หากสินเชื่ออนุมัติจะได้รับเงินสดโอนเข้าบัญชีในทันที ปัจจุบันมีแอปยืมเงินมากมายแต่มั่นใจได้เลยว่าแอปป๋าเป็นแอปยืมเงินได้จริงที่มีผู้ใช้รีวิวจำนวนมากแถมยังมีกระบวนการยืมเงินที่ง่ายไม่ซับซ้อนได้เงินเร็วเหมาะกับผู้ที่ต้องการเงินด่วนโดยท่านที่สนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปป๋าได้ที่ Facebook แอปป๋าได้เลยนะคะ สำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ